อะไรกัน ต้องให้ของปลาอันนี้นะ ที่เราเห็นกะลาบ่อยๆ พระอาจารย์จะบอก บางคนที่เราเห็นกะลา อันนี้เป็นรุ่นแรกมีอยู่ห้าอัน ที่เจ้าป่ามาให้แต่ไม่รู้ว่าเจ้าป่าจะเอาอะไรนะ คืออะไร ตัวนี้ เป็นตัวพระอาทิตย์ ตัวนี้เป็นตัวพระจันทร์ ที่เราเรียกว่าราหูอมจันทร์ถ้าเขียนไม่ถูกเราจะเห็นว่าไอ้มันมีวงนอกด้วยวงในด้วยใช่ไหมส่วนมากไอ้นั้นผิด ถามว่าเพราะอะไรเวลานี้ก็คืนพระอาจารย์ก็จะอธิบายว่า เป็น ครูก็ได้ มันจะเขียนนะครับเห็นไหมครับ ยะ นะครับยะถาตัง นะครับยะถาตัง เอามาเห็นไหมนี่คาถาท่องแต่ถ้าเราเขียนรอบยะถาตัง ตังวะตัง นะครับ ตัวนี้ตังวะตังเป็น ตัง เสกา กา ตังยะ นะครับเราจะเห็นอย่างนี้ แล้วก็มีมะมะแต่เวลาท่องเวลาสวด เธอสามารถนำไปใช้ได้มันเป็นเมตตามหานิยมนะครับที่เราเรียกกันในราหูอมจันทร์สองทาง นะครับมันจะเป็นเวลาสวดมันจะบอกว่า ยะถาตังมะมะตังถายะ อ่าเนี่ยเนี่ยตามนี้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็น ตังวะตังมะมะตังวะตัง นะครับเป็นตัวนี้ก็เป็นตังเสกามะมะกาเสตัง แล้วก็จะตัวนี้ก็จะเป็น อ่า กา ติยะ มะมะ ยะติกา นี่คือ เป็นพระจันทร์กลางคืน เขาบอกว่า เอาอันนี้ไว้หน้าบ้านหรือร้านค้า ภาวนา แล้วร้านค้าจะดีจะมีคนเข้ามา ส่วนนี้ตัวกลางวัน นะครับ ส่วนนี้ตัวกลางวัน นะพระอาจารย์ไม่ได้เขียนราหูนะ แต่ในราหูที่เขาเขียนราหูเป็นอมพระจันทร์แล้วก็หรืออมพระอาทิตย์ก็แล้วแต่จะมีคาถาตัวนี้ตัวเดียวกัน นะ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นกุ เสโต โต ลาโม คุย นะครับคุยหโม นะครับตัวนี้เป็น คุตติโม มีมะมะอยู่ตรงกลาง แต่เวลาสวด เวลาท่องภาวนาก็จะเป็นกุเสโตมะมะกุเสโต นะครับตัวนี้ก็จะเป็น โต ลาโมมะมะโตลาโม นะครับตัวนี้ก็จะเป็น คุย ยะโมมะมะคุยยะโม นะครับตัวนี้ก็จะเป็น คุตตโมมะมะคุตตโม นี่คือคาถา ของพระจันทร์และพระอาทิตย์ แต่ตรงนี้ เป็นคาถาณชาลิติ ทุกท่านเคยเห็นตรงนี้ไหมณชาลิติแบบนี้เคยเห็นไหม
ยังเลยครับ
นะครับ ที่ได้ สองตัวนี้เอ่อตัวนี้เทวดามาบอก ก่อนที่จะพุทธาภิเษกก่อนที่จะเขียนของเธอ มีนิมิตที่ดี นะครับเป็นณชาลีติ หัวใจเมตตามหานิยมอันนี้ก็เป็นคาถาประจำตัวที่หลวงปู่ ธรรมดา นะเธอสามารถเอาไปใช้ได้ แต่พระอาจารย์ว่าชุดนี้ แรง ด้วยเหตุแรงครูด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแต่ที่แน่ๆพวกเธอเห็นเราจำไหม เรา อธิษฐานเมตตาอย่างเดียวล้วนๆเลย หลวงปู่ก็เอามหาอำนาจใส่เราเลยตรงกันพอดีเฮ้ยไม่ได้แล้วเราก็เลยกลายเป็นท่องมหาอำนาจ โดยท่องคาถา เสือ หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อเข้าไป ก็เลยยุติทุกอย่างเออแสดงว่าได้รับรู้นะ พี่อนุชาได้รับรู้ว่าหลวงพ่อแกมีอำนาจ แกมีขาคาถาอำนาจ ให้เรารู้ว่าเออ อันนี้จึงบอกว่ามันมีทั้งอำนาจและเมตตา แต่พระอาจารย์จะเน้นทั้งเมตตานะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคลวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ อันนี้อะไร เมื่อเขียนผิดแล้วความขลังความอะไรมีอันนี้เขาเรียกว่ามหาอุด
ไม่มีไม่มีตาไม่มีปาก
มีตาเดียว
อ๋อ ปากไม่มี
ปากไม่มี เขาเรียกมหาอุดแต่ตัวเนี้ยเป็นนะโมพุทธายะตัวเนี้ยอ่านไม่ออก ไม่ใช่ตัวนี้ถ้าจริงๆมันต้องเป็นมะมะ มันมันมีเคล็ดมันอยู่แค่นี้เองอย่างอย่างที่เราบอกว่าแต่ทุกคนเราจะเห็นแบบนี้ ใช่ไหม แต่ว่าเคล็ดของมันอ่ะไม่รู้ว่าอะไร บางทีทำไมเอ๊ะท่องไปแล้วอ่านผมอ่านได้นะแต่เวลาใช้ทำไมไม่ได้ผล เพราะเวลาเขียนมันต้องเขียนตามท่อง นะครับอ่า